สวัสดีครับ FC ช่องภูผาชัยชาแนลนะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว
พี่ชัยนอนไหนเมื่อคืน
นอนปั๊มน้ำมันครับ
โอ้นอนปั๊มน้ำมัน
เมื่อคืนมาไม่สุดครับพอดีไม่ไหวมันล้าจัด
โอ้ เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ครับ เป็นเจ้าของปั๊มครับ ผมจอดนอนปั๊มเลยครับ สะดวกสบายห้องน้ำเซเว่นเรียบร้อย
แล้วนั่นอยู่ไหนเนี่ย
ไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ไหน
โอ้ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ
อ่า
ดรีมเวิลด์น่าจะอยู่ข้างใน
ห้องน้ำ อยู่ไหนล่ะครับ
เดินเข้าไปในซอยเนี่ย มันจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ในสวนหย่อมนี่ก็มี
แม่นบอ แม่นบอ
แมนเดินเข้าไปรอดเนี่ย
แม่นบอ
ตรงนี้ตรงสวนหย่อมนี่เข้าไปได้หมดแหละ เพราะว่าเราต้องจ่ายบัตร เล่น มันจะมีบัตรเข้าธรรมดากับบัตรเข้าไปเล่น
เห็นบอกว่าคนที่มีอายุ50 ปีขึ้นไปไม่ได้เสียค่าเข้าใช่ไหม
ใช่ครับฟรีครับ ผู้สูงอายุ
ว้าว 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 ว้าวนะ
50หรือ15
50 50
แน่ใจนะ
ได้ข่าวแว่วๆ
50ฟรีครับ ผู้สูงอายุเข้าฟรี
บางที
เขาจะมีป้ายบอกอยู่ด้านหน้า และเด็กที่มีความสูงไม่ถึงเกณฑ์ก็เข้าฟรี ผมก็ไม่ได้มานานนะ20 ปีได้ดรีมเวิลด์
ผมไม่เคยมานะ
ครับ แต่ว่าเล่นในโซนนี้เล่นหมดแล้วนะ เล่นในโซนนี้เล่นหมดแล้ว
เล่นหมดแล้ว งานนี้เราก็แก้มือ
ตอนนั้นนะ ตอนเป็นเด็กนะ
โอ้เป็นเด็ก
ตอนเป็นเด็ก
น้อง
ตอน
น้องห้องน้ำอยู่ไหนน้อง ห้องน้ำ
นี่เข้าซอยนู้นเข้าซอยนู้น
เลี้ยวขวานี่ไป
ค่ะโอเค นะครับโอ้ยลุงจิมมาถึงถามหาห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
เรามีปากเราก็ถาม ถามสิริสิริไม่ตอบนะทีนะตกลงแล้วห้องพักผมได้ไหม
เดี๋ยวไปเกาะเสม็ดน่าจะมีครับเพราะว่า
โอ้น่าจะมี
เราไปถึงวันที่แต่ก็ต้องดูนะเพราะว่ามันช่วงสงกรานต์แต่ว่าถ้าไม่มีก็นั่งเรือกลับมากางเต็นท์ได้ถ้ามีเต็นท์
แป๊ว
อ้าวไหนว่าไปพนัสครับ
สวัสดีจ้า
ไหนเอาไหนว่าไปพนัส
ฮะอ๋อพนัสก็มานี่แหละค่ะ
ไหนว่าไปพนัส
เปลี่ยน
อ้าวนี่มันดรีมเวิลด์ไม่ใช่พนัสนิคมฮะ
เออนะคะ
มันดรีมเวิลด์จ้า
จ้านั่นแหละ
เปลี่ยนแผนแล้วครับ
เปลี่ยนแผนไม่ไปละ ลงดรีมเวิลด์ก่อน
เปลี่ยนแผนแล้ว เออ
นี่นะครับ
โอเคเราไปหาเข้าห้องน้ำก่อน
ก็ เกาะเสม็ดก็ต้องเอาให้เป๊ะนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ เป็นช่วง high season
โทร
รับรองสะดุ้งค่าที่พักนะครับ
ไม่จะมีไหมล่ะ
มีไหมมันมีแต่ว่าจะสะดุ้งหน่อยถ้าเอาดีหน่อย
เดี๋ยวผมพักกับแฟนนอกก็ได้
เหรอฮะโอ้ผ
เดี๋ยวพวกเราไปหาที่พักกันได้
มมาพักที่มาบตาพุดครับพักที่บ้าน
อ๋อพักด้วยกันนั่นแหละ
ไม่สะดวกครับไม่อยากอยู่ใกล้ลุงจิม
เอาเลย FC นะนี่เจ้าภาพ FC นะเจ้าภาพ
ผมไม่ใช่เจ้าภาพผมเป็นไกด์ครับ
เจ้าถิ่นนะ FC นะ
ผมเป็นไกด์ครับเป็นไกด์
คลิปนี้พี่ชัยอย่าปล่อยผมนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมเป็นไกด์
ปล่อย มาปล่อยผมนะ FC นะ
นะครับ
ที่เราอุตส่าห์ห่วงนะตั้งแต่เมื่อคืนใน FC ไลฟ์สด
โอ้เมื่อคืนไปนอนปั๊มเจ้าของเขาดีมากเลยนะ ครับเขาบอกว่าห้องน้ำใช้ฟรีว่างั้นนะฮะไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟ
แล้ว ห้องน้ำปั๊มน้ำมันนะ
ครับ ห้องน้ำเขามีบริการให้ทุกห้องเขาบอกพี่เอาทุกห้องได้เลยครับว่างั้น
แจ๋ว เดี๋ยวเราไปอัปเดตด้านหน้าปะสวยๆงามๆปะ
โอ้ยังครับ
ไป อัปเดตเลยเด้อ
ตัวนี้จะเราจะนิดนึงนะดรีมเวิลด์มันถ่ายได้ แต่ว่าคนจะเยอะนิดนึง บางทีเขาไม่นั่นก็มีนะ เกิดลุงจิมพากิ๊กมาเดินที่ดรีมเวิลด์แล้วผมไปสาดกล้องโดรนอย่างเงี้ย
ไม่จะถ่ายแต่หลาน
ไม่ ผมจะจับลุงจิมอย่างเดียวเผื่อลุงจิมเอากิ๊กมาไง นัดกิ๊กมาเจอไง
ตัวเองยังเอาไม่รอดแล้ว
เหรอเมื่อคืนเห็นมากับหนุ่มหล่อไปไหนครับหนุ่มหล่อเรา
หล่อครับเสียตัวแล้ว
อ๋อเสียตัวเมื่อคืนใช่ไหม โอ้
FC
เมื่อคืนครับ
เดี๋ยวจะถามพี่ชัยว่า
ครับ
จากนี่ไประยองเนี่ยใช้เวลาประมาณ
2 ชั่วโมงครึ่งครับร้อยจากดรีมเวิลด์ไปถึงนู่นร้อยประมาณ190กว่าโล ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
นะครับ2 ชั่วโมงครึ่ง
เราก็น่าจะออกจากนี่ประมาณน่าจะบ่ายเนาะ
สักบ่าย 3ก็โอเค
แล้วก็ไปพักที่นู่น
ใช่ เพราะว่าจะไปพักที่ตัวเมืองระยอง
ข้ามไปเลยใช่ไหมข้าม
ยังครับลุงจะพักที่ตัวเมืองระยองก่อน แต่ยังไม่ชี้จุดนะครับ ไม่แจ้งจุดนะครับว่าตรงไหน นะครับ
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว ดีนะที่ผมอยู่ในเมือง ผมไม่ได้อยู่ชนบทนะฮะ <laughs> บังเอิญผมอยู่ในเมืองฮะ <laughs> ตายตาย FC อยู่ใกล้ไม่ได้นะแบบนี้ครับ เห็นเครื่องบินแล้วท้วงเครื่องบินกันโอ้ยเนาะ ถ้าขึ้นจะไม่หัวใจวายเลยเหรอ <laughs> ลุงจิมก็น่า ตอนนี้เรารอลุงก่อนนะครับ รอลุงลุงยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสนุกดรีมเวิลด์ประมาณ 20 ปี 18 ปีนะครับที่ไม่ได้มาที่ดรีมเวิลด์นานมากนะครับนะ ตอนนั้นยังเป็นยังนั่นอยู่เลย นะครับ ที่นานแล้วไม่ได้มา ตอนนี้รอลุงนะครับ ส่วนลุงจิมลุงพันธุ์มาถึงแล้วนะครับ ลุงจิมลุงพันธุ์มาถึงแล้วล่ะ แต่ตอนนี้มองหารถลุงยังไม่มา ส่วนลุงจิมจะไปห้องน้ำก่อน นะครับ ไปห้องน้ำ นะครับ เดี๋ยวก็รอลุงเมื่อคืนก็นอนในรถนะครับ เพราะว่ามันดึก นะครับน่าจะจริงๆถามว่าแถวนี้มันมีรีสอร์ทไหมมี แถวดรีมเวิลด์จะมีรีสอร์ทอยู่นะครับ แต่ที่นี่ คือเรามาเนี่ยมันนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองไง นะครับ มันน้อยก็เลยตัดสินใจนอนในรถดีกว่า มันก็โอเคก็สบายนะครับนอนรถสบาย เพราะว่าส่วนลุงก็เข้าที่พักเมื่อคืนเรียบร้อยนะครับ ก็เช็คข้อมูลดูอยู่นะครับเนาะก็ถึงที่พักเรียบร้อยก็โอเคนะครับ ตอนนี้เรารอลุงแล้วก็รอลุงพี่นาทีบ่าวนุ นะครับ แล้วก็รถปาเจโร่อีกคันหนึ่งรอรถอีก4คันที่ยังมาไม่ถึง ใช่ไหมครับพี่นาทีลุงบ่าวนุรออีก4คันนะครับ ที่ยังมาไม่ถึงตอนนี้เป็นรถลุงพันธ์นะครับ มาถึงแล้วรถลุงพันธ์มาถึงแล้วนู่นนะครับดรีมเวิลด์นี่มันเป็นสวนสนุก นะครับ ที่ถือว่าโอ้ยมาตั้งแต่ เล็กๆเลยนะครับเผลอก่อนผมจะเกิดด้วยนะครับ ตอนเป็นเด็กนี่ชอบมากนะครับ ได้มาเที่ยวสวนสนุกนะครับ มันเป็นแหล่งที่ครบวงจรจริงๆนะฮะตอนเป็นเด็กนะครับนะเขาจะห้ามพวกเรือไวกิ้งนะครับ ผมมาตอนเป็นเด็กเคยมาสองครั้งตอนนั้นมาในนามของทัศนศึกษาของโรงเรียนนะครับของโรงเรียน อาจารย์ก็จะพามาที่ดรีมเวิลด์นะครับ มาที่สวนศิลปาชีพบางไทรนะครับสวนหลวงร9นะครับแล้วก็มาที่ดรีมเวิลด์นะครับ สมัยเป็นนักเรียนนะครับ ตอนนั้นมาสองครั้งนะครั้งแรกมาก็ไม่ได้เที่ยวนะครับ มาครั้งที่สองเนี่ยถึงจะได้เที่ยวนะครับ เพราะว่าอายุถึงเกณฑ์ที่เขาจะให้นั่งรถไฟฟ้าได้นะครับ รถไฟเขาเรียกว่ารถไฟเหาะรถไฟเหาะแล้วก็มีเรือไวกิ้งนะครับนะแต่รถไฟเหาะผมไม่ได้ขึ้นนะครับ ขึ้นเรือไวกิ้งเลยนะครับโอ้ยแค่ขึ้นเรือไวกิ้งก็ถล่มทลายแล้วครับนะเกือบอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้รอลุงนะครับ เดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเราจะทำคลิปให้เห็นนะครับ อาจจะได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆ แต่ว่าไปทะเลน่าจะได้คลิปลุงเยอะอยู่นะครับ ไปทะเล เพราะว่าสนุกมากๆนะครับนี่ก็รออยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าวันนี้ลุงจะเล่นอะไรบ้าง แต่ผมคิดแน่ๆนะลุงน่าจะขึ้นเป็นเรือไวกิ้งนะครับ น่าจะขึ้นเป็นเรือไวกิ้งแล้วก็เป็นเรือไวกิ้งหนึ่งรถไฟเหาะลุงน่าจะได้ขึ้นนะครับนะแต่ป้าคงไม่เล่นนะ <laughs> ส่วนน้องๆก็น่าจะเล่นทั่วเกือบทุกอย่างนะครับนะน้องๆเล่นเกือบทุกอย่าง ตอนนี้ก็เปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับนะโอเคครับ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะอัปเดตทริปวันนี้นะทริปวันนี้จะอัปเดตเรื่อยๆให้ FC ได้ชมกันนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ